อัดไปครับ เปิดระเบิดโอ้ยเราแตกว้า เอาไว้ครับผม และนี่คืนโอ้ยโลแตก โอ้ย โอ้ยโอ้ เอาละไปลุยกันเลยยูนิคอร์น แม่ห่างหายไปกันเป็นอาทิตย์โอ้โห ป๋ายูนิคอร์นคิดถึงเราหรือเปล่าเอาละถึงเวลาเอาบีแม็กนัมไปกอกหน้าชาวบ้านแล้วเอาละไปลุยกันเลยยูนิคอร์น เอาละยูนิคอร์น stand by มาละไปลุยกันเลย ตามเพื่อนไปเลยครับ ไม่ให้ตามเพื่อนเรานำเพื่อนด้วยซ้ำเนี่ย อ่ะ ยังไงดี ฝั่งตรงกลางเขา regroup แล้ว
Enemy spotted.
เฮ้ยไอหุ่น stealth นี่หว่า มีหุ่น stealth ครับ เดี๋ยวเราต้องคอยระวังเพื่อนให้ให้ดีนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขายึดจุด เอาละยังไง
Nope.
อุ้ย อ่านไปครับ ฟันครับฟาดครับ ถอยมา โอเคล่วงครับผม โอ้ย เพื่อนเต็มหลังผมเลยโอ้โห โดนอัดอีกโอ้ หุ่น stealth
Bruh. Bruh. Bruh.
โอ้ย ถอยมาครับ ยิงอัดไป ได้บางคิวครับ อ้าวยังไง บูเรายังได้อยู่ กระสุนบีไม่น้ำเหลือแค่อันนี้นัดเดียวครับผม
Nope.
เฮ้ย เฮ้ย อัดมัน เขียวสวยงามครับโดนอยู่
Bruh.
โอ้ย ตีหลบ ฟันครับนี่ไง ฟาดครับล่วง โอ้ย แฮนด์แอนิเมชันก่อน ถอยนิดนึงครับ อ่ะหลบครับหลบหลบ ยิงง่ายไปโอ้โห
Nope.
เพื่อนบัง เคาน์เตอร์นี่ไง โอ้ยโดนปัดเต็มหลังเลยโอ้โหเออได้อยู่ครับผมแหมนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เอาละยังไงดีเพื่อนเรา อืมเพื่อนเราเพื่อนเราไหวพอเอายังไงแอดไซด์ลง อ่าศัตรูเขาหนีนะฮะ สกอร์โดยรวมถือว่ายังดูดีอยู่นะฮะสกอร์ตอนนี้เรานำอยู่ แต่หมายเลขหนึ่งดูท่าจะแย่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าหมายเลขหนึ่งโดนอ๋อเพื่อนเราไปช่วยลุมแล้วเพื่อนเราไปช่วยหมายเลขหนึ่งแล้วนะครับผมมาเกิดไปเลยครับผม เรารีบไปช่วยเพื่อนเพื่อน รอแป๊บหนึ่งเรามาแล้วอัดไปครับนี่ไงได้มาหนึ่งคิวครับผม เฮ้ยฝั่งโน้นมันเกิดแล้วโอ้โหสเตล
Nope.
หนีหนีเขาหนี reload บีแม่น้ำครับ แต่กระสุนให้พร้อมนะฮะ แต่ได้ก็เติมไปก่อน เฮ้ยฝั่งโน้นเขาเกิดมา ฟันครับ ฟาดครับนี่ไงล่วง อัดไปครับ
Nope.
ฟันครับฟาดครับล่วงเอายืนแช่ไปเลยพ่อหนุ่มอัดไปครับเอาเกิดมาถึงก็ตายซะแล้ว <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่
Nope.
เอาโดโล ยังไงดียังไงดี บูเราโอฮีครับ เอากษัตริยายังไงเพื่อน ตามไป support กษัตริยาครับ โอ้ยเพื่อนบังยิงไม่ได้ มาไม่เป็นไรปล่อยให้กษัตริยาแทงไปก่อนครับ โอเครอครับไม่ต้องรีบแล้วไม่ต้องรีบ เพื่อนเราแทงให้อยู่ก็โอเคได้ครับ เอาละยังไงตอนนี้ เปลี่ยนกระสุนครับ เอาเพื่อนเราหลุดไปหนึ่งโอ้โห แย่แล้วครับผมเพื่อนเราหลุดไปหนึ่งนะฮะ <laughs> ยังไงดีทีนี้ อ่า เพื่อนเรายึดจุดเกิดนะครับผม เอาละ ห้าต่อหกนะฮะแต่สกอร์โดยรวมยังถือว่าดูดีอยู่นะครับ เพื่อนเราเล่นกันเก่งนะฮะรอบนี้ เฮ้ยผมขอเปิดระบบ NT-D หน่อยอยากเปิดนะ โอ้ไม่ได้เปิดสักที โอ้ย ยิงอัดไปครับบีแม่น้ำ
Nope.
ฝั่งโน้นเขาสั่ง air support ลง ศัตรูแอบไปวางระเบิด โดนอยู่ครับ โอ้ เราใส่หุ่น stealth แน่เลย ผมว่าใช่หุ่น stealth มันแอบไปวางระเบิดครับ อย่าแล้วเพื่อนโดนโอ้โหเพื่อนเราตายครับอุ้ยโดน เอาละยังไงดี เอาอือหือ เพื่อนเราโดนปั่น โอ้ย หลบครับ อัดไป เฮ้ย หลบ อัดไปครับ เปิดระเบิดโอ้ยเราแตกว้า <laughs> แย่แล้วครับผมตอนนี้โอ้โหสกอร์เริ่มไม่ไม่ดูดีแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหเพื่อนเราโดนอัดเทียคนเทียคนน่ะแล้วแถมฐานก็ระเบิดอีก โอ้โหเอาไงดีอะทีนี้ฐานเราแตกนะฮะเออเรียบร้อยสกอร์โดนนำแล้วนะฮะ เอาแล้วครับผมงานหยาบแล้วนะฮะ จะแก้เกมไว้ดีเพื่อนโอ้ยหมายเลขหนึ่งไม่ไหวไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ใช่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่แตกไปแล้ว <laughs> เอาละยังไงดี แหมเพื่อนดันหลุดตอนหน้าสิวหน้าขวานด้วยนะลงแรงด้วยนะหากโอ้โห เขาเติมนี่ไง เออได้มาหนึ่งคิวครับผม แหมอย่าทำเพื่อนเรา
Nope.
ฟันครับ ฟันครับฟาดครับผม ไม่สตัน โอ้ยโดน อ่ะได้อยู่ครับได้อยู่ ปล่อยระบบไปทีเดียวครับ มาเอายังไง อัดมันครับ
Nope. Nope.
อัดมัน เออได้อยู่ครับผม ยิงอัดไปครับนี่ไงโดนอยู่ มายังไง อัดไปครับนี่โดนอยู่ หลบก่อนครับ ฟันครับฟาดฟาด ทีมครับ นี่ไงเปียง โอ้ย หลบครับ เฮ้ย เอาไว้ครับผม แล้วนี่คืนโอ้ยโล แตก โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้โดนลุมไม่ไหว เอาละยังไงดีเพื่อนสู้เขา fighting เพื่อนสู้ๆเราทำเต็มที่แล้ว เอาละครับผมสกอร์ยังดูดีอยู่นะฮะตอนนี้ เอาละสกอร์เรายังนำอยู่เพื่อนอดทนไว้อีกสิบเจ็ดวิสิบหก อดอดทนเฮือเพื่อนเราเอ้ยยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับเอายังไงเพื่อนเราสู้สู้สู้ๆยังไงไหวเปล่าผมไปช่วยครับผมไปช่วยผมไปช่วยมาแทงให้เพื่อน เฮ้ยไอ้ไอ้บอลเอ้ย ฮู้ เกือบไปแล้ว <laughs> โอ้ยังได้อยู่นะเออนี่ได้ครับผมอ่าเป็นไงล่ะป้ายูนิคอร์นของเรา โอ้ยเหนื่อยโคตรโอ้เพื่อนเราหลุดไปหนึ่งไงปัญหาดีนะว่ายัง กู้สถานการณ์กลับมาได้อะโอ้โหเพื่อนเราไม่ค่อยสุดยอด